สุดท้ายก็ซื้อมาจนได้ ลองสักหน่อยคงไม่เสียหาย ใส่ยากกว่าที่คิดแฮะ ว้าว โคตรเจ๋ง ไทย ทำไมห้องนั้นมันแต่งของนอกแปลกๆเนี่ย เออ ก็ ไทย ผัวตุ๊กตาโตใช่ไหมหลานล่ะ เดี๋ยวข้างหน้าเอาควายจำรูมาฝาก ขอบขอบคุณครับปู่ แล้วนั้นเพื่อนจ๋าแล้วหรือเอาน้ำมันพายหรือเปล่านั้นจะได้รักใคร เราแค่เพื่อนกันนะคะ แต่ไม่ใช่แฟนผมครับปู่ อ้าวเหรอ <laughs> ขอโทษที่รบกวนนะครับ ผมเอาไก่ทอดมาฝาก ไม่หรอก เรากำลังกินข้าวพอดีเลย ใครมาเหรอ ญี่ปุ่นไอ้ซังนะคะ เขาเอาไก่ทอดมาฝาก ใช่คนที่ลูกพูดถึงบ่อยๆหรือเปล่า ใช่ค่ะ ถ้าไทยไม่รังเกียจมาทานข้าวกับพวกเราไหม เออ เออ ญี่ปุ่น เธอชอบทาโกยากิไส้อะไรเหรอ ปกติทาโกยากิมันมีแค่ไส้ปลาหมึกไม่ใช่เหรอ ไทซัง มันเป็นการหยาบคายต่อทาโกยากิมากเลยนะ ในการเอาไส้อย่างอื่นไปใส่แทนไส้ปลาหมึกนะ นั่นนะสิ <laughs>